การถ่ายภาพแนวนอนมันมีผลต่อเทคนิคเชิงศิลป์ยังไง มีผลต่อความรู้สึกยังไง ในเชิงจิตวิทยา แล้วมันมีกลไกอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กัน ซึ่งผมบอกเลยว่าคอนเทนต์ลักษณะนี้ไม่รู้ว่าช่องอื่นมีหรือเปล่า แต่ Snappix จะทำให้คุณได้เข้าใจนะเรื่องของที่มาที่ไปของหลักการทางศิลปะที่คุณสามารถอธิบายได้อย่างหมดเปลือกนะฮะผมอยากเริ่มต้นด้วยความเข้าใจนะฮะหรือการรู้จักกับลักษณะภาพแนวนอนก่อน ซึ่งสิ่งนี้ต้องบอกว่ามันเป็นความคุ้นชินเนาะที่เราเห็นอยู่มาตั้งแต่แรกแล้ว ไม่ว่าคุณจะถ่ายรูปหรือไม่ถ่ายรูป เรามักจะคุ้นเคยกับการเห็นจอ หรือเห็นการแสดงผลนะฮะที่เป็นภาพแนวนอนมาตั้งแต่เกิด ผมเชื่อว่าตั้งแต่คุณเริ่มเกิดแล้วคุณเริ่มจำความได้ไอ้เฟรมที่มันเป็นแนวนอนเนี่ยมันปรากฏขึ้นตั้งแต่วันที่เราเริ่มต้นจำความได้เลย ซึ่งไอ้เฟรมที่เป็นแนวนอนแบบนี้จริงๆมันมีเรื่องราวนะครับ มันมีองค์ความรู้ มันมีเหตุและผล มันมีเรื่องของจิตวิทยา และมันมีเรื่องของด้านศิลป์นะฮะที่ซ่อนอยู่ในเฟรมที่เป็นเฟรมแนวนอน ซึ่งผมคิดว่าการที่เราได้เห็นและใช้เฟรมแนวนอนมาอย่างเคยชินเนี่ยมันทำให้เราไม่ได้สังเกตนะเราก็อาจจะไม่ได้ฉุกคิดว่าจริงๆแล้วไอ้ภาพแนวนอนเนี่ยมันมีผลหรือมีอิทธิพลอะไรบ้างในวันนี้นะครับผมย่อยมาทั้งหมด 12 ข้อด้วยกันนะในการเรื่องของเฟรมแนวนอนมันให้อะไรกับเรา เพื่อที่คุณสามารถใช้เฟรมถ่ายภาพแนวนอนได้อย่างถูกต้องได้อย่างเหมาะสมมากยิ่งขึ้น ผมเลยสรุปมาทั้งหมด 12 ข้อ เพื่อให้คุณได้เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณถ่ายภาพเป็นภาพแนวนอน และอะไรบ้างถ้าคุณอยากถ่ายมันได้ดีเนี่ยคุณต้องทำยังไงกับภาพเฟรมนี้บ้างฉะนั้นเรามาเริ่มต้นเลยฮะข้อแรกก่อนนะครับข้อแรกก่อนเลยนะถ้าวันนี้คุณอยากถ่ายภาพและคุณเพิ่งเริ่มต้นถ่ายภาพเฟรมแนวนอนจะเป็นเฟรมแรกที่คุณได้ถ่ายได้คุณได้ฝึกถ่าย ไม่ว่าคุณจะใช้กล้องมือถือหรือว่าใช้กล้องดิจิตอลนะครับเราจะชินกับเฟรมแนวนอน ทีนี้ต้องบอกว่าไอ้เฟรมแนวนอนเนี่ยต้นกำเนิดมันมาจากมุมมองภาพของเราเนาะเวลาตาเรามองไปสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอะไรก็ตามนะครับที่เราสามารถสังเกตได้คือเฟรมของขอบเขตที่ตาเราเห็นเนี่ยถ้าใครลองพยายามเอานิ้วดูว่าปลายสุดของการมองเห็นเนี่ยแต่ละขอบสีข้างเนี่ยปลายสุดของการมองของแต่ละขอบเนี่ยมันเป็นแนวนอนกว้างแค่ไหนฉะนั้นเรื่องของ vision เรื่องของเฟรมแนวนอนมันจะถูกอ้างอิงมาตั้งแต่ที่โดยใช้กระบวนการของตาเราเนี่ยครับเป็นต้นแบบในการวางเฟรมฉะนั้นข้อแรกเลยครับขอเข้าใจเรื่องของแนวนอนภาพแนวนอนเนี่ยมันจะสอดคล้องสิ่งที่เรียกว่าการเห็นของมนุษย์เนาะคำว่าเห็นของมนุษย์คือเราเห็นภาพเป็นแนวนอนโดยปกติอยู่แล้วระบบสัมผัสการเห็นของเรามันพรีภาพเป็นแนวนี้นะครับทำให้การถ่ายภาพแนวนอนมันสัมพันธ์กับสิ่งที่เรียกว่าตัวของลักษณะภาพเราจึงมองภาพเป็นแนวนอนเนี่ยได้เป็นธรรมชาติมันไม่ได้ขัดกับความคุ้นชินเราชินกับการเห็นแนวนอนตั้งแต่วินาทีที่เราเกิดนะฮะวิธีที่เราสามารถลืมตาเป็นหรือวิธีที่เราสามารถจำความได้ดังนั้นภาพแนวนอนนะครับมันจะเป็นภาพ formal ที่ถูกโปรแกรมอยู่ในหัวของคนทุกคน เวลาดูภาพอะไรก็ตามครับจะเป็นภาพท่องเที่ยวนะฮะหรือภาพอะไรก็ตามภาพสินค้า นะฮะภาพ portrait นู่นนี่นั่นอะไรก็ตามภาพแนวนอนจึงเป็นเฟรมแรกที่เราเห็นภาพแนวนอนรู้เลยว่าถ้าคุณอยากถ่ายภาพให้ดูมีความแบบเป็นธรรมชาติรู้สึกว่าเวลาดีไซน์ออกมาแล้วคนไม่ได้ใช้สายตาหนักมากเวลาดูภาพของเราการใช้ภาพแนวนอนเป็นหนึ่งในองค์ประกอบพื้นฐานที่คุณสามารถเลือกได้ผิดกับแนวตั้งนะครับภาพแนวตั้งเนี่ยจะมีความเหมือนมุมมันถูกตัดออกไปแทนที่เห็นจะกว้างมันจะเห็นแค่เพียงแค่เหมือนแบบด้านสั้นๆเนาะ ฉะนั้นมันจะมีความเหมือน ขัดความเป็นธรรมชาตินิดหนึ่งโดยปกติมนุษย์เรามองภาพแนวนอนแล้วรู้สึกชินตามากกว่าภาพแนวตั้งถ้าคุณรู้สึกว่าอยากให้ภาพของคุณคนดูแล้วไม่ได้มีความขัดตาไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันดูแบบขัดธรรมชาติใช้แนวนอนอันนี้เป็นหนึ่ง point ที่สามารถทำได้ข้อที่2ครับเนื่องจากการมองเป็นแนวนอนเนี่ยมันทำให้สายตาของคนที่มองภาพเนาะเรารู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติของเราทำให้เวลาที่เราถ่ายภาพเราอยากจะดีไซน์ภาพให้คนรับรู้หรือว่าสัมผัสได้ง่ายเนี่ยแนวนอนจึงเป็นหนึ่งในด้านที่ถูกใช้เพราะด้านนอนนะครับแนวนอนเนี่ยฮะช่วยทำให้การรับรู้ประสาทสัมผัสได้ง่ายกว่าเนื่องจากมันไม่ขัดเวลาเรามองเนื้อหาภาพเวลามองคอนเทนต์ภาพเราจะรู้สึกอินไปกับภาพได้ง่ายสังเกตมองภาพนี้รู้สึก relax ไหมฮะรู้สึกแบบมันสวยแบบอลังการไหมรู้สึกว่าอยากเอาตัวเองเข้าไปนั่งอยู่ตรงนั้นไหมฮะเห็นภาพเนาะเพราะทุกอย่างมันดูเต็มเฟรมไปหมดเลยถ้าคุณดูไลฟ์นี้แบบเป็นแนวนอนคุณก็จะเห็นภาพแบบนี้ได้ชัดมากขึ้นฉะนั้นนะครับการที่เราถ่ายภาพแนวนอนมันทำให้เราสามารถที่จะรับรู้แล้วก็เหมือนเข้าถึงอารมณ์นะของภาพถ่ายได้ง่ายมากกว่าแนวตั้งเพราะมันไม่ขัดเรื่องของมิติการมองตั้งแต่ทีแรกเห็นภาพไหมเวลามองอะไรก็ตามครับเราจะเห็นเรื่องของเขาเรียกว่ามิติการมองตั้งแต่เริ่มต้นเลยดู เห็นไหมฮะ ฉะนั้นมันจึงไม่มีความรู้สึกว่ามันขัด โอเคไหม ทีนี้พอไม่ขัดนะครับส่งผลอะไรต่อพอการมองเวลาเราถ่ายภาพเป็นแนวนอนปุ๊บเนี่ยโอเคมันชินกับสายตามนุษย์และมันมองแล้วไม่รู้สึกขัดข้อที่มันจะเกิดผลถัดมานั่นก็คืออะไรฮะเราสามารถเห็นขอบเขตของภาพได้มากกว่าส่งผลทำให้เราสามารถเห็นทิศทางการเคลื่อนไหวของสิ่งที่อยู่ในภาพได้ชัดเจนได้ง่ายกว่าลองดูภาพต่อไปนี้นะลองมองดูว่าเราเห็นไหมว่าเรื่องราวของภาพหรือทิศทางที่ตัวแบบกำลังเคลื่อนที่ไปอ่ะเขาเคลื่อนที่ไปทางไหนดูนะฮะนับ1 2 3เคลื่อนที่ไปทางไหนครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นแนวตั้งเนี่ยด้วยความที่มันถูกจำกัดด้านข้างให้แคบทำให้บางทีเวลาเรามองแล้วอาจจะเห็นทิศทางอาจต้องใช้กระบวนการคิดหรือการสังเกตที่มากกว่าแต่พอมันเป็นภาพแนวนอนเราจะรู้ว่าองค์ประกอบในภาพต่างๆเนี่ยมันนำพาสายตาเคลื่อนที่ไปในทางเห็นได้ชัดเจนฉะนั้นภาพนี้เราจึงตอบได้ว่ามันกำลังเคลื่อนที่ไปเลยฮะไปยังด้านในของภาพเนาะเหมือนเราเห็นภาพเนี้ยเป็น3มิติเห็นเป็นวิวปกติเหมือนเรากำลังเดินตรงไปเราเห็นผู้คนที่กำลังพุ่งไปด้านหน้าถูกไหมครับเดินไปด้านหน้าได้อย่างชัดเจนอ่ะอย่างหรือภาพนี้ ภาพนี้เรารู้ว่าเหมือนทิศทางภาพมันพาเราให้เราสามารถมองไปอย่างจุดหนึ่งโดยเราใช้พวกเส้นนำสายตาเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของเขาเรียกว่าเห็นได้ง่ายกว่ามองได้ง่ายกว่าเห็นปะเรามีทิศทางในการมองเพราะมันเป็นแนวนอนมันจึงเห็นเรื่องของทิศทางสิ่งที่เคลื่อนสายตาเราในภาพได้ง่ายครับเนี่ยพอมองปุ๊บเส้นต่างๆจึงมีส่วนช่วยในการนำพาเวลาคุณถ่ายภาพเป็นแนวนอนแล้วมันมีเส้นเยอะๆเส้นที่มันนำสายตาไปสู่จุดใดจุดหนึ่งภาพแนวนอนจะทำให้เราเห็นเส้นนั้นได้ชัดมากขึ้นซึ่งถ้าเกิดเป็นแนวตั้งเราต้องมองว่าเส้นนั้นเนี่ยอยู่ตรงด้านไหนด้านบนด้านล่างมันจะมีความแบบไม่ได้เป็นธรรมชาติต้องใช้พลังในการมองหรือใช้ในการจ้องสักแป๊บหนึ่งแต่พอเป็นแนวนอนมันไม่ต้องจ้องมันมองปุ๊บเส้นนำสายตาปุ๊บเราเห็นเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างหรือทิศทางภาพที่ตัวแบบกำลังพาไปเราสามารถรับรู้ถึงทิศทางการมองภาพได้ง่ายมากขึ้นเห็นไหมฮะอย่างภาพนี้เราเห็นใช่ไหมตัวของคนข้างในกำลังมองไปตรงไหนฮะตรงเครื่องบินเราจะไม่ละสายตาออกจากทิศทางที่มองเลยขออภัยครับภาพนี้เป็นภาพแนวนี่นะแนวจัตุรัสนะแต่ว่ามันก็คล้ายๆกันนี่ภาพนี้เห็นไหมฮะเนี่ยสมมติดูภาพนะครับดูภาพเนี่ยภาพแนวนอนเห็นไหมฮะเห็นไหมทิศทางชัดเจนมากว่าไอตัวสะพานนะครับมีการนำสายตาได้ชัดเจนพอมันเห็นเป็นลักษณะของมุมที่เป็นมุมแนวนอนเราจะเห็นทิศทางที่มันได้ชัดเจนมากกว่าทีนี้จากการที่มันสามารถเห็นทิศทางได้ชัดเจนสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อทันทีมีส่งผลต่อเมื่อคุณเอาการถ่ายภาพแนวนอนมาใช้งานคือมันจะเอื้อเรื่องของการสร้างเขาเรียกว่า Vision Flow มุมมองที่เราสามารถบังคับให้สายตาเห็นหรือสายตาเคลื่อนที่สิ่งต่างๆในภาพได้สมมตินะครับดูภาพนี้นะฮะอย่างนี้นะครับเราจะเห็น Vision Flow คือเรารู้ว่าตัวของสะพานมันนำพาภาพตั้งแต่ทางด้านซ้ายค่อยๆเคลื่อนไปทางด้านขวาใช่ไหมฮะจากด้านซ้ายเคลื่อนไปทางด้านขวาแล้วก็เห็นตัวตึกที่เป็นตึกมารีนาเบย์แซนเห็นอย่างชัดเจนฉะนั้นด้วยความที่เราเห็นจากซ้ายไปขวามันทำให้มันถูกกำหนดโดยที่เรามอง flow นะฮะ vision flow คือเราเห็นตัวภาพมีลำดับในการมองอย่างชัดเจนกระบวนการนี้ถูกใช้ในการดีไซน์หลายสิ่งนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของภาพ landscape นะแม้แต่ภาพสินค้าพอเรารู้ว่าภาพแนวนอนมันเอื้อให้การเกิด vision flow เนี่ยได้ง่ายอย่างภาพสินค้าเวลามองปุ๊บเนี่ยตาเราก็จะมองตัว product ก่อนเป็นที่แรกหลังจากนั้นตาจะค่อยๆมองออกไปยังองค์ประกอบอื่นเช่นมองไปยัง prop มองไปยังของฉากเพื่อดูว่ามีอะไรบ้างที่อยู่ในมุมมองภาพนี้เมื่อภาพมันเป็นแนวนอนมันจึงเห็นส่วนอื่นๆได้ง่ายมากขึ้นเพราะ area มันมากขึ้นเก็ตภาพใช่ไหมดังนั้นภาพนี้พอตาเรามาไปที่ตัวของ Product เราจะเห็น prop เลยฮะเห็นครัวซองเห็นชาเห็นดอกไม้ น้ำผึ้งต่างๆซึ่งตาเราก็จะค่อยๆแผ่ออกจากตัว Product ประเด็นคืออย่างนี้ครับคนที่ถ่ายภาพเก่งมากๆเขาจะมีวิธีการนำเสนอว่าเฮ้ยเขาอยากให้เห็นอะไรในภาพเป็นจุดแรกและส่งต่อไปจุดไหนเป็นจุดที่2หรือไปบรรจบตรงไหนฉะนั้นเวลาที่เราถ่ายภาพแล้วเรานึกถึง flow ในการมองแบบนี้เราจะสามารถดีไซน์ได้เลยว่าเฮ้ยเราอยากจะใช้เทคนิคอะไรเข้ามาเล่นฉะนั้นเรื่องของ Vision Flow เดี๋ยวไว้มีเวลาครั้งหน้าๆผมเอามาทำเรื่องนี้อีกให้รอบหนึ่งเพราะว่าตัวของ Vision Flow เป็นหนึ่งในกระบวนการที่ผมคิดว่าคนถ่ายภาพเก่งๆเขาทำกันเป็นและถ้าคุณอยากเล่าเรื่องเก่งจริงๆ Vision Flow เป็นหนึ่งในเทคนิคที่เราใช้ในการดีไซน์เรื่องของภาพ scene shot เพื่อกำหนดลูกเล่นสายตาทิศทางการมองของคนที่ดูภาพได้อย่างชัดเจนภาพนี้ใครตอบได้บ้างครับว่าภาพนี้ทิศทางสายตาที่ตาเราเคลื่อนไปเนี่ยมันมองไปทางไหนหยุดตรงไหนบ้างใครเห็นบ้างเรามาภาพนี้ปุ๊บเราเห็นจากอะไรก่อนปีที่แรกแล้วตาเรามองไปที่ไหนเป็นที่ที่2และตาเราหยุดที่ตรงไหนเห็นจากตัวทางขวาไปทางซ้ายซ้ายเนี่ยเรามองทะลุไปยังแบบขอบภาพเลยไหมครับหรือตาไปหยุดตรงไหนฮะ มาดูเฉลยกันครับ ภาพนี้นะครับแบบแรกสุดเราจะเห็นเครื่องบินที่อยู่ฝั่งขวาก่อนโดยเราจะมองไล่เราตามเครื่องบินไปเลยครับจากหางไปสู่หัวแล้วทันทีที่ตาเราเนี่ยจะมองไปต่อเราก็จะเจออีกลำหนึ่งที่เป็นลำเล็กอยู่ด้านหลังถูกไหมครับมองจากอีกฝั่งหนึ่งเข้ามาและสายตาจะไปหยุดที่บริเวณหัวของเครื่องบินทั้งสองลำที่กำลังหันหน้าชนกันฉะนั้นต่อให้ข้างล่างมีอะไรฮะมีตัวแถบสีเหลืองๆเด้งขึ้นมา สายตาก็จะพาเราจบเพียงแค่ตรงหัวเครื่องบินที่กำลังจะชนกันทั้งสองลำอันนี้เราเรียกว่า visual flow หรือเขาเรียกว่าไอเนี้ยครับสายตาเรามันจะไปหยุดแค่ตรงนั้นเราถูกบังคับให้มองจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งและมันแช่ที่ตรงนั้นเวลาที่เราจะถ่ายภาพถ้าเราสามารถที่จะวางดีไซน์แบบนี้ได้วาง flow การมองแบบนี้ได้ผมบอกเลยว่าภาพถ่ายคุณจะมีรายละเอียดมากยิ่งขึ้นคนมองแล้วจะรู้สึกว่าภาพนี้มันดูมี detail ทุกภาพเขาเรียกว่ามี flow ทั้งหมดเลยแต่จะ flow นั้นจะมากจะน้อยจะสั้นจะยาวอันนี้ขึ้นอยู่กับจะออกแบบยังไงก็ได้อย่างภาพนี้ก็มี flow ภาพนี้ก็จะเห็นเลยว่าเอ้ยตาเรามองไปยังเลยฮะเรามองไปยังสะพานแต่พอเรามองเส้นสะพานออกมาเราก็จะเจอคนที่เหมือนทำท่าเดินเข้าไปด้านในมันทำให้สายตาเราเนี่ยรับรู้เลยว่าเหมือนเรากำลังเดินเข้าไปด้านในสะพานฉะนั้นโฟลว์การมองมันถูกบังคับให้เรามองเข้าไปด้านในสะพานนั้นต่อให้เรามองลำดับสลิงมองจากตรงกลางเสร็จปุ๊บแล้วเรามองสลิงไล่ออกมาตาเราก็จะไม่หลุดออกไปมองด้านข้างเพราะว่าทิศทางของคนที่เดินมันบังคับให้เรามองให้เราสวนทางกันและให้มันวนอยู่แค่ระหว่างทิศทางของระหว่างตรงจุดที่คนเดินกับตัวบริเวณที่เป็นตัวเสาสะพานที่เป็นตรงกลางภาพ เนี่ยมันบังคับสายตาจนคุณอาจจะไม่บอกว่าจริงๆแล้วมันมีรถสีส้มอยู่ทางด้านขวารถแท็กซี่อยู่ทางขวาที่เป็นสีส้มคุณอาจจะไม่ได้เห็นก็ได้เพราะทิศทางมันถูกบังคับให้มองฉะนั้นภาพถ่ายส่วนใหญ่จะมีการเล่นสิ่งนี้มากๆเราเรียกเรื่องของ flow ในการมองมาข้อที่5ครับทีนี้คำถามคือแล้ว flow ในการมองเนี่ยมันส่งผลอะไรเวลาที่เราจะถ่ายทำให้ภาพมันดูมีทิศทางมันดูมี flow มีจุดหนึ่งชัดเจนเนี่ยตัวของภาพแนวนอนมันจะมีข้อดีข้อหนึ่งคือมันทำให้การสร้าง flow ตรงนี้มันเกิดการมองแล้วมันดู smooth ง่ายมันมีความรู้สึกว่าเอ้ยทุกอย่างมันดูเชื่อมโยงได้ง่ายฉะนั้นการที่เราสามารถใช้เฟรมเป็นเฟรมแนวนอนความเชื่อมโยงแต่ละสิ่งในภาพออกมาดูง่ายง่ายมากกว่าแนวตั้งเวลาเราดูเนี่ยเราภาพแนวตั้งเราใช้พลังในการเพ่งมากกว่าเราใช้พลังสมาธิในการมองที่มากกว่าพอเป็นภาพแนวนอนเราจะรู้สึกว่ามันทุกอย่างในภาพมันมีความไหลมันสามารถเชื่อมโยงได้ง่ายยกตัวอย่างเช่นมาดูครับพอเป็นแนวนอน area มากขึ้นขอบซ้ายขอบขวากว้างมากขึ้นเราจะเห็นเลยว่าตัวของถ้วยเป็นตัวผักผงเนาะอยู่ตรงกลางภาพเป็น center ก็จริงแต่ในสายตาเราอะหาความเชื่อมโยงในการมองต่อว่านอกจากตัวของถ้วยผักผงนี้แล้วมีอะไรที่มันสามารถเล่าได้อีกตาเราสามารถมองแล้วประมวลเป็น meaning หรือความหมายหรือการรับรู้ได้ฉะนั้นเราจึงมองไปยังเลยฮะผักต่างๆประเด็นคือเรารู้ว่าภาพนี้เป็นผักผงนะฮะผงสีเขียวเพราะอะไรฮะองค์ประกอบรอบๆมันคือผักผลไม้ต่างๆที่เป็นสีเขียวทำให้เรารู้ว่าอ๋อนี่คือผงผักแน่นอนมันพาเราสามารถเชื่อม area รอบๆได้ง่ายเพราะเนื่องจากมีพื้นที่ที่เยอะและพื้นที่มันวางเป็นแนวนอนวางเป็นภาพเชิงกว้างเราจึงสามารถมองซ้ายมองขวาเห็น detail ได้อย่างไม่เคอะไม่เขินไม่ขัดลูกตาขัดธรรมชาติ พระที่นั่งอนันตสมาคมเราเห็นและปึ้งตรงกลางเป็นพระที่นั่งแต่เสร็จแล้วเราก็มองต่อว่าแล้วรอบๆด้านพระที่นั่งมีอะไรบ้างมีตึกสูงที่อยู่ฉากหลังและไล่ลำดับลงมาเรื่อยๆค่อยๆต่ำลงเรื่อยๆเราจะด้านหลังสุดจะมีตึกสูงๆเห็นไหมฮะฉะนั้นทิศทางในการมองเนี่ยเราจึงสามารถกวาดสายตามองได้อย่างทั่วถึงนี่คือข้อดีของการถ่ายภาพแนวนอนเราจะมีสเปซในการที่เราจะสามารถใส่รายละเอียดใส่สิ่งต่างลงไปในภาพได้มากขึ้นสมมติทำให้เวลามองแล้วมันเชื่อมโยงได้ง่ายฉะนั้นผมขอสรุป5ข้อแรก5ข้อแรกมันส่งผลต่อเนื่องกัน 1. การถ่ายภาพแนวนอนมันเป็นสิ่งที่สอดคล้องกับมองเห็นของมนุษย์เห็นแล้วไม่ขัดตาเห็นแล้วรู้สึกว่ามันเป็นภาพแนวกว้างที่เราชินกับการมองเฟรมนี้มาตั้งแต่เกิดนะครับเมื่อเรามองเฟรมนี้มาตั้งแต่เกิดนะครับมันมีความชินนะฮะมันทำให้เรารับรู้นะครับความสัมผัสหรือความรู้สึกเนี่ยนะได้ง่ายกว่าเช่นเรารู้สึกเห็นแล้วรู้สึกว่ามันดูสบายตาง่ายมันดูมีความอินง่ายมันมีความรับรู้สิ่งที่เป็นคอนเทนต์ในภาพหรือ meaning ในภาพได้ไวมากกว่าภาพแนวตั้งที่มันต้องใช้การคิดและการเพ่งมากกว่าแนวนอนทีนี้พอการรับรู้ไวปุ๊บเราจึงเลยฮะเห็นทิศทางต่างๆสิ่งที่มันเคลื่อนไหวในภาพง่ายเราจะเห็นแล้วว่าเอ้ยแต่ละที่แต่ละจุดมันเคลื่อนไหวไปทางไหนมันกำลังเห็นทิศเห็นทางสิ่งที่พยายามกำหนดให้เห็นเมื่อเห็นทิศทางที่มันชัดเจนขึ้นปุ๊บมันเกิดเป็น visual flow visual flow คือเรามีการเล่นลำดับในการมองจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งได้ง่ายเราสามารถออกแบบตำแหน่งของการมองอันไหนเป็นจุดแรกก่อนและส่งต่อไปยังทางไหนเก็ตภาพไหมซึ่ง Visual Flow เดี๋ยวไว้ในอนาคตผมมาอธิบายให้ฟังอันนี้เป็นกระบวนการหนึ่งเรื่องของจิตวิทยาการออกแบบหรือว่าจิตวิทยาเรื่องของ Art Psychology จิตวิทยาเชิงศิลปะจริงๆแล้วที่นี้คุณฟังอยู่นะตอนนี้เป็นหนึ่งใน Art Psychology นะอันนี้แค่ภาพแนวนอนนะครับจริงๆแล้ว Art Psychology เนี่ยเป็นหนึ่งในหลักสูตรที่เราสามารถเรียนแล้วก็ไปออกแบบเชิงศิลป์ได้เลยแล้วคนที่เรียนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นศิลป์นะครับคนที่เป็นหัวตรรกะหัววิทย์ควรมาเรียนมากๆเรื่องของ Art Psychology ซึ่งจริงมันสนุกมากนะเพราะว่า Art Psychology เนี่ยมันสามารถไปใช้ไม่ใช่แค่ของชีวิตประจำวันของเรา มันรวมไปถึงมันเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆรอบๆตัวจริงๆแล้วศิลปะมันไม่ใช่แค่แบบการวาดรูปหรือแบบว่าการแสดงออกทางศิลป์น่ะศิลปะจริงๆมันคือพฤติกรรมมนุษย์อะมันคือความเข้าใจในพฤติกรรมของคนในความรู้สึกของคนนะฮะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยแต่เราแค่ผ่านเครื่องมือสิ่งที่เรียกว่าศิลปะเฉยๆหลังจากที่เราเห็นเป็นตัวของ Visual Flow มาแล้วนะฮะ Visual Flow มันทำให้เราสามารถเขาเรียกว่ามองภาพมองการเชื่อมโยงของ meaning และความหมายสิ่งต่างๆได้ง่ายฉะนั้นผมสรุปอย่างนี้เลยนะครับ5ข้อแรกก่อนนะผมสรุปเลยว่าการที่เราถ่ายภาพแนวนอน เราสามารถที่จะเล่าเรื่องสร้างความเชื่อมโยงออกแบบ journey ออกแบบ Visual Flow หรือทำให้เรามองเนี่ยมองเห็นในภาพเนี่ยได้ง่ายโดยที่คนที่มองไม่ได้ใช้การเพ่งหรือการคิดที่มากจนเกินไปมันมีความเป็นธรรมชาติในตัวเพราะเราชินกับเฟรมนี้อยู่แล้วแต่ถ้าคุณถ่ายเป็นแนวตั้งเวลามองภาพแนวตั้งเราจะใช้การเพ่งที่มากกว่าเพราะเราต้องมองว่าไอ้ความที่มันถูกบีบแคบลงเนี่ยมันมีอะไรซึ่งการมองจากบนลงล่างหรือว่าล่างขึ้นบนเนี่ยมันขัดโฟลว์กับการที่มองจากซ้ายไปขวาเมื่อเราชินกับการหันซ้ายหันขวามากกว่าขึ้นเงยขึ้นก้มลงฉะนั้นการมองแนวตั้งขึ้นก้มลงมันจึงเป็นมุมมองที่เราไม่ได้เห็นบ่อยแต่การเรามองซ้ายขวาเราจึงชินกับมันมากกว่าอันนี้คือ5ข้อนี้มันเชื่อมเป็นสิ่งเดียวกันเมื่อคุณถ่ายภาพเป็นแนวนอน นี่คือกลไกที่มันจะเกิดขึ้น อ่ะแต่ทีนี้หลังจากนี้อีก7ข้อเป็นสิ่งที่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ผมจะบอกว่าเฮ้ยการถ่ายภาพแนวนอนมันก่อให้เกิดกระบวนการสิ่งเหล่านี้ขึ้นซึ่งผมแยกไปประมาณ7ข้อด้วยกัน5ข้อแรกเป็นโฟลว์เดียวกันอีก7ข้อหลังเป็นเรื่องที่ย่อยออกมาอ่ะโอเคไปต่อนะครับข้อที่6นะฮะทีนี้นอกเหนือจากโฟลว์ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้แล้วอันถัดมาคุณสมบัติย่อยอันหนึ่งที่ภาพแนวนอนเขาเรียกว่าให้แล้วก็มันเป็นคุณสมบัติที่เราอาจจะไม่สังเกตคือภาพแนวนอนเนี่ยมันให้ความรู้สึกดูสงบและผ่อนคลายได้ง่ายกว่าภาพแนวตั้งหรือภาพแนวจัตุรัสยิ่งนอนมากเท่าไหร่มันรู้สึกว่ามันดูแบบมันดูกว้างความกว้างมันสอดคล้องกับความรู้สึกดูสงบดูรีแลกซ์ดูผ่อนคลายนะฮะมาดูกันพอเราเห็นภาพกว้างเนี่ยครับฉะนั้นโดย automatic ของคนที่มองพื้นที่ภาพที่มันดูกว้างมันทำให้เรารู้สึกว่าพอมันไม่ฝืนนะมันไม่มีการฝืนทางด้านการมองมันไม่ต้องใช้ความคิดเยอะมันชินกับมุมมองปุ๊บเนี่ยเห็นแล้วเกิดความ relax ได้ง่ายกว่าเกิดความรู้สึกว่ามันดูผ่อนคลายได้ง่ายกว่า ฉะนั้นถ้าคุณต้องการภาพที่ดูผ่อนคลาย มุมภาพที่รู้สึกว่าอยากนำเสนอภาพให้มันดูแบบมีความไม่ได้รู้สึกว่าแน่นมากนัก ภาพมุมกว้างค่อนข้างตอบโจทย์สิ่งเหล่านี้ ไม่ว่าคุณจะถ่ายอะไรก็ตามครับ แนวนอนจะให้สเปซและการที่มันมีสเปซมากทำให้เรารู้สึกว่าเรามองอะไรก็ตามภาพทุกภาพมันดูผ่อนคลายได้ง่าย เพราะพื้นที่มันเยอะฉะนั้นนี่คือ ability นะครับหรือว่าคุณสมบัติของตัวภาพที่เป็นภาพแนวกว้างฉะนั้นถ้าใครที่อยากได้ความดูสบายตาถ่ายแนวนอนได้คำตอบที่ดีมากกว่า ต่อมานะฮะถัดจากเรื่องของความสบายตานะครับ ภาพแนวนอนด้วยความที่พื้นที่มันกว้าง พื้นที่มันเยอะ นะฮะเราสามารถใส่รายละเอียดการเล่าเรื่องต่างๆในภาพได้เยอะกว่าภาพแนวตั้ง ภาพแนวตั้งจะถูกจำกัดสายตาให้เรามองบังคับให้เรามองจากบนลงล่างหรือล่างขึ้นบน มีความต้องเพ่ง แล้วก็ต้องใช้สตินิดนึงในการมอง แล้วก็แนวตั้งเนี่ยพื้นที่มันถูกจำกัดได้ง่ายกว่าทำให้รายละเอียดใส่เข้าไปเนี่ยมันจึงจำกัดได้น้อยกว่า แต่พอเป็นภาพแนวนอนครับพื้นที่ที่กว้างขึ้น เราสามารถที่จะใส่เรื่องราวเล่าเรื่องได้ง่ายมากขึ้น เช่น ภาพนี้มองง่ายมาก รู้ไหมฮะว่าทิศทางภาพนี้เริ่มจากตรงไหนและนำพาไปตรงไหน ภาพนี้คือภาพน่าจะเป็นไม่โรงแรมก็รีสอร์ทแต่จริงๆคำตอบคือคอนโดนะครับคอนโดสไตล์รีสอร์ทนะฮะเราเห็นเลยว่านี่คือคอนโดที่อยู่ริมทะเลกับการถ้าภาพนี้ถ่ายด้วยแนวตั้ง เราอาจจะเห็นทะเลน้อย หรืออาจจะแทบไม่เห็นทะเลเลยนะหรือถ้าเกิดเห็นทะเลก็อาจจะไม่ได้เห็นสิ่งก่อสร้าง ไม่ได้เห็นต้นไม้ get ไหมครับฉะนั้นพอมันเป็นแนวนอนขอบเขตมันกว้าง การเล่าเรื่องจึงมี detail ได้มากกว่าฉะนั้นภาพนี้เราจะเห็นตั้งแต่สระว่ายน้ำค่อยๆไล่ไปถึงเลยครับทะเลทันที มันเห็นทิศทางที่มันกว้างขึ้น และรู้ว่าเล่าเรื่องอะไรได้มากขึ้น อันนี้ก็คือจากดอกไม้ไปนางแบบ ถ้าสมมติดูในเชิงของการเล่าเรื่องน้องสาวผมนะฮะกำลังแอคท่าโดยการที่ผมใส่อะไรฮะด้านข้างที่เหลือเนี่ยผมดึง foreground ให้เป็นตัวดอกกุหลาบ และจะเห็นเลยว่าดอกกุหลาบเนี่ยมีถึงฉากหลังเลยนะฉะนั้นการที่มันมีดอกกุหลาบเข้ามาเยอะดอกกับสีชมพู ภาพนี้เลยให้เรื่องราวที่รู้สึกว่ามันดูหวาน มันดูแบบมีความดูสดใส มีความดูน่ารักเห็นไหมให้ความรู้สึกไปทางแบบละมุนน่ะ เพราะสิ่งที่อยู่ในภาพมันเป็นตัวเล่าเรื่องฉะนั้นข้อที่ 7 เลยครับ ภาพที่เป็นภาพแนวนอน จึงสามารถเล่าเรื่องได้มากกว่าภาพแนวตั้ง ข้อที่ 8 ครับ มันสอดคล้องกับอุปกรณ์การแสดงผล ทีวีก็เป็นแนวนอนถูกไหมเราไปเห็นจอต่างๆ ส่วนมากก็เป็นแนวนอน เวลาเราดูโทรศัพท์โอเคแม้ว่าเราจะดูเป็นแนวตั้ง แต่เวลาเราดูอะไรที่มันจริงจังเราก็มักจะปัดเป็นแนวนอน ฉะนั้นผมบอกอย่างข้อหนึ่งเลยว่าแนวนอนเนี่ยครับมันมีความชัดเจนเรื่องของความตั้งใจดูมากกว่าแนวตั้ง เวลาคนเราดูอะไรที่มันเป็นแนวตั้ง ส่วนมากมันจึงเป็นอะไรที่มันดูแบบประเดี่ยวประดาว ดูสั้นๆ แต่ถ้าเราอยากจะดูให้มันยาวๆ ดูแบบจ้องจริงจัง การดูเป็นแนวนอน เราจะรู้สึกว่ามันดูโอเคมากกว่า แนวตั้งเนี่ยเราดูนานๆเราอึดอัดนะ เพราะว่าเฟรมภาพอ่ะมันจะเป็นแนวตั้งฉะนั้นเวลามองมันจะมีความแบบไม่ได้สบายตามากนัก ฉะนั้นสังเกตเลยว่าบรรดาพวกคลิป Reels คลิป Short คลิป TikTok เห็นไหมแพลตฟอร์มหลักเนี้ยจึงเป็นแนวตั้งเพราะมันทำเป็นคลิปสั้น แต่พอเป็นคลิปยาวๆ เราจึงไม่เอาคลิปยาวไปใส่ในแนวตั้ง เราคลิปยาวอยู่แนวนอน เพราะเวลาที่คนต้องจ้องสิ่งหนึ่งตั้งใจดูอะไรแบบก็ตาม เราไม่ได้อยากใช้การเพ่งที่มากนัก ฉะนั้นแนวนอนมักเป็นคำตอบที่ดูแล้วสบายตากว่า ฉะนั้นทุกวันนี้ต่อให้มีคลิปแนวตั้งคนก็ยังจะดูแนวนอน เวลาต้องการดูให้มันเป็นจริงจัง อยากสังเกตมากๆ อยากเห็นชัดๆ เราจะรู้สึกว่าการดูคลิปแนวนอนรายละเอียดมันเยอะกว่าคลิปแนวตั้ง ภาพถ่ายก็ไม่ต่างกัน เวลาคุณดูภาพถ่ายแนวนอน มันก็จะเห็น detail ได้มากกว่าภาพถ่ายแนวตั้ง ฉะนั้นมันค่อนข้างจะสอดคล้องอุปกรณ์หลาย ๆ อย่าง ซึ่งโอเคแหละ แม้ว่าอุปกรณ์นอกอาจจะเป็นแนวตั้งบ้าง แต่ก็ยังคงเป็นแนวนอนเยอะอยู่ ข้อที่ 9 นะครับ เรื่องของความยืดหยุ่นในการ crop อันนี้ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ นะ เวลาเราถ่ายภาพมานะครับ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราไม่สามารถจะ control ตัวของมุมมองภาพหรือ compose ภาพได้ดั่งใจเท่าไหร่นัก เราจะต้องมีการมา crop มาแก้มาปรับ เพื่อให้ภาพออกมาลงตัวมากยิ่งขึ้น ที่ปัญหาคือเวลาถ่ายมาเป็นภาพแนวตั้ง เราจะรู้สึกว่า area ในการ crop เนี่ยพอมันต้องกินพื้นที่ที่เป็นด้านข้างออกไปเนี่ยมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยยืดหยุ่น แต่พอเราถ่ายเป็นแนวนอน เรารู้สึกว่าเราสามารถจัดสรรเอาด้านข้างออกไปก็ได้ เวลาคนทำงาน production เนี่ยเล่าให้ฟังเนาะถ้าเป็นช่างภาพเนาะส่วนมากเขาก็ถ่ายแนวนอน ถ้าพิกเซลกล้องเขาสูงมากพอเขาก็จะสามารถ crop เป็นแนวตั้งได้ หรือแม้แต่วิดีโอก็ตาม เวลาที่ช่างภาพหรือช่างวิดีโอเนี่ยเขาถ่ายคลิป และถ้าลูกค้าบีฟว่าขอภาพไปภาพแนวตั้งด้วยนะไปคลิปแนวตั้งด้วยนะ สิ่งที่เขาทำคือเขาจะปรับเป็น 4K และก็ถ่ายเป็นแนวนอนแล้วค่อยไป crop เป็นแนวตั้งมันจะง่ายกว่า ง่ายกว่าถ่ายเป็นแนวตั้ง แล้วไป crop เป็นอย่างอื่น ดังนั้นเรื่องของความยืดหยุ่นในการ crop ในการจัดวางเฟรมอะยังไงแนวนอนก็ภาพแนวนอนก็มีโอกาสที่จะทำได้ดีกว่า ภาพแนวตั้ง ภาพแนวตั้งนี่ค่อนข้างต้องถ่ายมาให้มีความเป๊ะประมาณ เพราะเนื่องจากกรอบภาพมันถูกบีบดังนั้นใครอยากถ่ายภาพ แล้วส่วนตัวเองเป็นคนถ่ายภาพไม่ค่อยแม่น เวลาเราต้องแบบถ่ายแล้วส่วนองค์ประกอบต้องมาปรับแก้หน่อย ยังไงแนวนอนก็ยังคงเป็นคำตอบที่ดีในของการ crop นะครับ แต่ถ้าคุณจะ crop มากๆต้องไปใช้กล้องที่มันมีพิกเซลสูงๆ เพื่อช่วยในการ crop ได้ง่ายมากขึ้น ข้อที่ 10 ครับ ในการถ่ายภาพ ถ้าคุณต้องการถ่ายภาพอะไรก็ตามที่เป็นลักษณะ group shot group shot คือเป็นภาพกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นภาพคนนะฮะหรือภาพของยังไงแนวนอนก็ยังคงเหมาะกับการลักษณะถ่ายภาพเป็นกลุ่มมากกว่า เพราะเวลาที่อะไรก็ตามที่มันก่อกำเนิดเป็นกลุ่ม โดยส่วนใหญ่จะก่อกำเนิดเป็นแนวนอนมากกว่า นึกภาพตอนที่คุณถ่ายภาพกับเพื่อน แล้วคุณอยากจะเซลฟี่ถ้าคุณถ่ายแนวตั้งแนวตั้งมันก็จะมี area ในการขยับซ้ายขวาได้ยากแต่พอไปนอนปุ๊บมันมี space ที่มากกว่านะฮะพวก group shot ต่างๆเนี่ยจึงนิยมนะครับนิยมอย่างมากอย่างเช่นยกตัวอย่าง นะฮะผมเอาเหมือนเดิมเลยถ่ายเป็นเห็นไหม product มากกว่า 1 ตัว สินค้ามากกว่า 1 ชิ้น ผมมักถ่ายเป็นแนวตั้งมากกว่าแม้เราสามารถเรียงได้มากกว่า เนี่ยเครื่องบินมากกว่า 1 ลำและมันดูพอดีมากๆ ตึกมากกว่า 1 ตึก อะไรอย่างเงี้ยเมื่อมีตัวพระเอกมากกว่า 1 สิ่ง 1 ชิ้น 1 ตำแหน่ง แนวนอนจะตอบโจทย์ได้ดีกว่า ทีนี้คำนี้จะเริ่มมาแล้ว อันนี้เป็นศัพท์เทคนิค ศัพท์ในวงการออกแบบนิดนึงเนาะ ภาพแนวนอนเนี่ยจะเน้นเรื่องของการสร้างสิ่งที่เรียกว่า negative space ได้ดีมากกว่าภาพแนวตั้ง negative space ศัพท์นี้ดูอาจจะดูแบบเอ้ยดูยากจังเลย แต่ถ้าผมตอบความ meaning ความหมายมันคือการสร้างพื้นที่ว่าง negative space มันคือพื้นที่ว่างเปล่านะครับ มันคือพื้นที่ที่ไม่ได้มีจุดสนใจ มันเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้อยู่ในลำดับสายตา ยกตัวอย่างเช่น ตัวภาพนี้ขึ้นมา ภาพนี้เนี่ยตรงบริเวณแนวตึกทั้งหมดตั้งแต่ Garden by the Bay ตัวของ Marina Bay Sands Singapore Flyer ทั้งหมดเลย สิ่งนี้มันคือ positive space นึกภาพง่ายๆนะครับสมมติว่าเป็นภาพแบบภาพกว้างๆนะครับแบบเป็นภาพใบโล่งๆ จุดที่เป็นฉากหรือจุดที่มันเป็นที่ว่าง สิ่งนี้คือ negative คือภาพเหมือนผืนที่มันยังไม่มีอะไร มันเป็นที่ว่างที่ว่างเลย แต่พอมันเริ่มมีจุดเด่นขึ้นมา มันเริ่มมีตำแหน่งที่ให้สายตาเรามอง เราต้องโฟกัสไปตรงนั้น ไอ้สิ่งตรงนั้นครับ มันจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า positive space เก็ตภาพไหมฮะ ฉะนั้นถ้าไปง่ายๆ negative space คือพื้นที่ว่าง positive space คือพื้นที่ที่มันมีตัวตนที่เห็นอยู่ในสายตา นะฮะ ข้อที่ 12 ข้อสุดท้ายนะครับ เรื่องของเรียกว่าผลต่อการรับรู้ความหนาแน่น อย่างที่เราเห็นว่าพอ space พื้นที่มันมากขึ้น นั่นหมายความว่าความหนาแน่นก็จะมีผลมากขึ้นเช่นเดียวกัน ฉะนั้นหมายความว่าต่อให้ภาพมันหนาแน่นเมื่อสักครู่นี้ต่อให้ภาพมันหนาแน่นมากๆ มันมีdetail เยอะมากๆ แต่ยังไงภาพนะครับลักษณะแนวนอนเนี่ยจะรู้สึกดูสบายตากว่า ถ้าเป็นแนวตั้ง ถ้าเทียบกับแนวตั้ง ภาพอย่างเงี้ย รายละเอียดแน่นๆนะครับเวลาที่เราแบบต้องใส่รายละเอียดเยอะ ยังไงภาพแนวนอนก็ให้ความดูเบา ดูสบายตา ดูหลวมอะได้มากกว่า ซึ่งถ้าเป็นภาพแนวตั้งมันดูไม่หลวมอะครับ ได้ง่าย แนวนอนไม่ว่า detail จะมาก detail จะน้อยไงก็ตามมันสามารถที่จะมีความเบาหรือความดูหลวมกำกับอยู่ฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณจะเลือกว่าคุณอยากได้ภาพแนวตั้งแนวนอนคำตอบที่ผมให้ไปเมื่อสักครู่นี้มันง่ายมากเลยให้คุณดูว่าคุณอยากให้ภาพของคุณ มันดูแน่นหรือมันดูหลวม มันดูหนักหรือมันดูเบา หรือถ้าคุณอยู่กลางๆก็สามารถที่จะ ให้เฟิร์มมองแล้วสบายตาแต่รายละเอียดเยอะก็ยังได้ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะจัดการ composition ภาพยังไง นะฮะเคลียร์ไหมครับ โอเค งั้นวันนี้ก็ประมาณเท่านี้ แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สู้ๆครับ